ผมปลูกไว้ห้าสิบต้นครับ กสิเหลืออยู่ประมาณสักสามสิบต้นนี่แหละครับตอนนี้ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้อ้ายชาติได้ เห็ดขอนมาจากตลาดแล้วครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บผักหวานนะครับกับดอกผักหวานสิมาแกงใส่เห็ดมื้อนี้นะครับ ไปกันเลยครับไป พุ่นล่ะครับอยู่สวนหลังบ้าน มามามา ถึงแล้วครับ ไปสิพาไปเมืองดอกผักหวาน กับยอดผักหวาน ระวังเด้อมองนี่พังเด้อ นี่ต้นทุเรียน มาเมืองมาเมือง นี่นี่นี่ดอกผักหวานน่ะ นี่ ดอกผักหวานอ่อนๆเลยครับ เดี๋ยวเขาไปเก็บยอดมันก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บดอก ต้นนี้บ่ค่อยดกปานใดนี่นี่ต้นนี้ดกคักนี่ โอ้หญ้าก็จะแม่นหกคัก นี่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  นี่ ดอกผักหวานครับพี่น้อง เอาไปแกง ใส่เห็ดใส่ไข่มดแดงกับแซ่บคือกันครับ ไป ไอ้ เบื้องต้นนี่ ต้นนี้มันล่มครับ ผมมันลาก ลากกันเชี่ยไอ้ ผักเกษตรน้ำขึ้นมาแล้วมันเกาะมามันก็ได้ล่มครับปล่อยมันครับ อันนี้ ต้นผักหวาน ผมตัดแต่งกิ่งไว้ ได้ประมาณสัก ยี่สิบกว่ามื้อนะครับมันพอหนาวพอดีมันก็เลยบ่ทันได้ปง นี่ ซุ่มนี่ปงหน่อย กำลังปงกำลังแตกตะโปะแตะแปะ แต่อันนี้ครับนี่เขาสิมาเก็บอันนี้ มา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 เก็บน้ำกันครับ ยอดผักหวานปลาครับอบอวบเลย เขาสิลิออกไปเบิดเลยนะครับให้มันเหลือแต่นี่หัวสร้างนี่ เก็บไว้เบิดเลย ไปแกงหวานหวานแซ่บๆโอ้ยสดๆแบบนี้ แกงใส่หยังกับแซ่บครับ นี่เลย เห็ดขอนขาวครับ สิไปแกงใส่ยานางแซ่บๆ เอามากินน้ำกันเด้อเบีย <laughs> เบิ่งเลยล่ะ ผมว่าอัน สิบ่เฮ็ดให้มันสูงไหมครับมันก็สูงกันได้เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าผมจะตัดออกเลยนี่ ผมจะตัดซื้อนี่ออกเลย ให้มันเพียงคอพอดี อันนี้มันเก็บยากครับมันต้องเอาบันไดมาเก็บ <laughs> มันต้องเอาบันไดมาเก็บ ปกตินี่ ต้องเก็บ โอ้พอดีแหละครับเก็บซ้ำนี่พอดี ผมปลูกไว้ห้าสิบต้นครับ กสิเหลืออยู่ประมาณสักสามสิบต้นนี่แหละครับตอนนี้ ไอ้ ทั้งหลังนี่ นี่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 พี่น้องผมมาท่านเนี่ยมาแต่งกิ่งออกต้องมาตัดตัดกิ่งออกแล้วก็รูดใบออกนะครับ นี่ต้นนี้ก็ออกดอกนะต้นนี้ นี่นี่ข้างหลังนี่ ไอ้ปีนี้ ผักหวานผมไม่ค่อยงามบันไดครับพี่น้อง เพราะว่าต้นพี่เลี้ยงผมตุยครับ ต้นพี่เลี้ยงว่าต้นพี่เลี้ยงต้นแช่นี่ตุยเบิดแล้ว ต้องเอามาซ่อมไหมครับนี่นี่นี่ เอามาปลูกซ่อมไว้มันกับบ่ใหญ่จักเทียนี่ผมก็เลยสิเอาอัน ต้นตะกบ นี่ต้นตะกบแบบนี้มาปลูกเนาะครับ พอไปนี่ พอแกงไป
พอแล้ว
พอแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเอาอัน นี่นี่นี่ซ้ำนี่ ได้โอ้ยหลายๆอยู่นี่ คันไปซื้อตลาดกับว่ามันสิสี่สิบห้าสิบบาทคนดีครับเนี่ย เดี๋ยวสิไปเก็บอันดอกมันไปน้ำ ไปเก็บดอกต้นนี้มามามา พุ่นน่ะหกยังยังนี่ทางพุ่นผมว่าท่านตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าท่านมีเวลาครับ ตากล้องยางอ้อมไปทางพุ่น สิมาเก็บดอกผักหวาน นี่นี่ยางว่าทางนี้ได้บ่จังสิเห็น นี่ นี่นี่ ดอกกำลังอ่อนๆเลยครับนี่ แกงแซ่บคือกันพี่น้องเคยกินบ่ครับ ดอกผักหวานป่าครับ คือสิมุนแต่เนาะบัดนี้ นี่นี่เอามูนใหญ่ๆเขียวๆนี่ รสชาติเดียวกันเลยครับกับยอดมันครับดอกมันเนี่ย แกงแซ่บคือกัน แกงตะดอกกระแซ่บครับ ส่วนสิได้กำหนึ่งเนาะมันดอกน้อยเนาะพี่น้อง ค่อยๆเก็บไปครับ ใครจะมาชมสวนก็มาได้นะครับเดี๋ยวจะพาชมสวน สวนสีหกแน่ดอก <laughs> โอ้ยมันต้องเก็บสองมือเถอะเนาะเอาวางตะกร้าก่อน นี่ลูดไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวโชว์กัน เดี๋ยวสิเก็บได้บัดนี้พี่น้อง นี่ได้พ่อแกงแล้วครับ ถามมากินน้ำกันได้ครับมื้อแลงนี่ โอเคครับ สวัสดีครับ